เจริญพร ญาติโยม ผู้ร่วมจาริกในธรรม กองคาราวานของเราได้เคลื่อนออกจากความมั่นคงแห่งปฐพีธาตุ บัดนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงชี้ไปยังอัญมณีเม็ดที่ 37 อัญมณีเม็ดนี้มีลักษณะเป็นดั่งแก้วอัคนี คือแก้วมณีสีแดงฉาน ดุจเปลวไฟ ที่ลุกโชนอยู่ตลอดเวลา ภายในนั้นมีประกายแสงวูบวาบ ประหนึ่งสะเก็ดไฟที่กำลังเต้นระบำ แสงที่ส่องออกมานั้น ร้อนแรงและให้ความรู้สึกถึงพลังแห่งการทำลายล้าง และการชำระล้างให้บริสุทธิ์ในเวลาเดียวกัน ณ ที่ประชุมนั้นมีพระโพธิสัตว์ผู้หนึ่ง นามว่า อุสมา แปลว่าความร้อนหรือพลังงาน ท่านได้ลุกขึ้นกราบทูลถามองค์พระศาสดา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อัญมณีเม็ดนี้ เหตุไฉนจึงมีลักษณะที่ร้อนแรงและทรงพลัง ประหนึ่งมหาอัคคีที่สามารถเผาผลาญได้ทุกสรรพสิ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็ให้ความรู้สึกถึงการชำระล้างให้บริสุทธิ์ เรื่องราวเบื้องหลังอัญมณีเม็ดนี้เป็นเช่นไร ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาแสดงธรรมด้วยเถิดพระเจ้าข้า องค์พระศาสดาจึงตรัสว่า ดีแล้วอุสมา เธอถามในสิ่งที่เป็นพลังขับเคลื่อนแห่งวิริยะบารมี อัญมณีเม็ดนี้คืออัคนีชวาลปริปริจฉาสูตร พระสูตรที่ว่าด้วยคำถามของพระโพธิสัตว์อัคนีชวาล ซึ่งจะแสดงให้เห็นถึงการเปรียบเทียบพระโพธิสัตว์ดั่งมหาอัคคี ดูก่อนท่านทั้งหลาย พระโพธิสัตว์นั้นเปรียบประดุจมหาอัคคี ประการแรก มหาอัคคีย่อมเผาผลาญเชื้อเพลิงทั้งปวง โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่ว่าจะเป็นไม้จันทหอม หรือซากศพอันเน่าเหม็น ไฟก็เผาไหม้ได้ทั้งหมด โดยไม่มีความยินดียินร้าย ฉันใดก็ฉันนั้น พระโพธิสัตว์ย่อมใช้ประสบการณ์ทั้งปวงในสังสารวัฏเป็นเชื้อเพลิง ไม่ว่าจะเป็นคำสรรเสริญหรือคำนินทา ความสุขหรือความทุกข์ ท่านก็นำมาเป็นเครื่องมือในการเจริญปัญญา โดยไม่ยึดติดหรือผลักไส ประการที่สอง มหาอัคคีย่อมให้แสงสว่าง ขับไล่ความมืดมิดให้หมดสิ้นไป ฉันใดก็ฉันนั้น พระโพธิสัตว์ย่อมส่องแสงสว่าง คือพระปัญญา เพื่อขับไล่ความมืด คืออวิชชา ที่ครอบงำจิตใจของสรรพสัตว์ ประการที่สาม มหาอัคคีย่อมให้ความอบอุ่น ปกป้องสรรพสัตว์จากความหนาวเย็น ฉันใดก็ฉันนั้น พระโพธิสัตว์ย่อมมอบความอบอุ่น คือพระมหากรุณา เพื่อปกป้องสรรพสัตว์จากความหนาวเหน็บแห่งความทุกข์ในสังสารวัฏ และประการสุดท้าย มหาอัคคีย่อมมีอำนาจในการชำระล้าง สามารถหลอมละลายสินแร่ เพื่อสกัดเอาทองคำอันบริสุทธิ์ออกมาได้ ฉันใดก็ฉันนั้น พระโพธิสัตว์ย่อมใช้ไฟ คือพระสัทธรรม แผดเผาและชำระล้างจิตใจของสรรพสัตว์ เพื่อขจัดมลทินคือกิเลสให้หมดสิ้นไป และเปิดเผยให้เห็นซึ่งธาตุพุทธะอันบริสุทธิ์ดุจดังทองคำที่ซ่อนอยู่ภายใน ในตอนต่อไป กองคาราวานแห่งธรรมจะเดินทางไปพบกับอัญมณีเม็ดที่ 38 ซึ่งจะนำเราไปสู่เรื่องราวของพระโพธิสัตว์ผู้มีนามว่า อนิละ และการแสดงธรรมว่าด้วยการเปรียบเทียบพระโพธิสัตว์ดั่งมหาพายุ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร